วันนี้จะมาเป็นUpgrade Titan ครับ EV Upgrade Titan camera man นะครับ จะมีเสียงนิดหน่อยเขาเด็กๆเล่นกันผมใช้เสียงสูงหน่อยครับ ใส่โค้ดเลยครับเอาหมวกออกก่อนสีดำใส่โค้ดเลยครับ อย่างแรกจะเป็นเสื้อนะครับ 13555851202 ก็จะเป็นเสื้อนะครับสมมติเป็นกางเกงนะครับ 1355589985599 จะเป็นกางเกงนะครับ สมมติก็อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว 14132 70 92 65 นะครับ ก็เป็นกล้องนะครับ มันจะเป็นอะไรนะ 14135100632 จะมีเสียงเด็กบ่นกันอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีนะครับ ต่อมาก็ 13666
แอปเปิ้ลเขียว
41
เทียน
6 9 2 2 8 จะมีเสียงเด็กนิดหน่อยครับเพราะเสียงเด็กยังดังเลยครับ 1 4 1 3 3 7 8 6 2 1 9 ก็จะนี่ครับก็เป็นอะไรนะกล้องตรงนี้นะครับรกรุงรังมากเลยครับ 1 4 1 3 3 5 8 9 6 4 8 ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ ก็ใส่โค้ดอยู่เลยครับ 8 4 6 5 3 6 4 4 5 5 ก็เป็นตรงปีกตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็เอาปืนออกมานะครับ ห้องนี้มันมีปืนใช่ไหมเนี่ยมันจะมีปืนออกมาปืนอะไรก็ได้เลย ก็เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ผมว่าอัปเดตแล้วก็เปลี่ยนปืนอะไรก็ได้ผมจะเปลี่ยนเป็นปืนปืนนี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเจอเลยครับบ๊ายบายครับ